แบรนด์รังนกแท้ Day Hair Shampoo โคโนชัว
สวัสดีครับไทยนิยม ผมเต้
และผมกราฟิกโซล่าครับ
ตอนนี้นะครับพวกเราสองคนอยู่ที่งานมารุยะครั้งที่ 38 ที่สามย่านมิตรทาวน์ครับ
ซึ่งงานนี้ก็เป็นงานมหกรรมออกร้านสินค้าทำมือที่จะเกี่ยวกับอนิเมะและเกมต่างๆครับที่เหล่าคนคอสเพลย์เนี่ยเขาก็จะมารวมตัวกันที่งานนี้ครับ ซึ่งงานนี้ก็เป็นงานคอสเพลย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยครับ
จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ตามพวกเราสองคนไปเลยครับ
ถ้าทำบ่อยๆ ก็จะมีพวกสติกเกอร์ เข็มกลัดรูปแมวอะค่ะ เป็นแมวแย่ พวกมีมจากอินเทอร์เน็ตอะไรแบบเนี้ยค่ะ อยู่มา 10 ปีแล้วค่ะ ค่ะ
เริ่มจากชอบก่อนเลยอยากจะผลิตผลงานที่แบบชอบเนี่ยให้คนที่เขาชอบเหมือนกับเราอะได้สะสมนะคะ
ถ้าเป็นตัวละครที่ชอบ ส่วนมากตอนแรกจะเป็นน้องแมวค่ะ ที่แบบเป็นตัวริเริ่มใช่
ช่วงหลังมันเริ่มมีแบบพวกร้านรับทำพวงกุญแจอะไรอย่างเงี้ยในไทยเยอะ ตอนแรกก็คือทำแบบทำเล็กๆน้อยๆแล้วสักพักก็แบบว่าคือบางเกมหรือบางเรื่องมันมีหลายตัวละครเราก็เลยทำหลายตัวละครค่ะ มันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆ
วันนี้คอสเพลย์เป็นตัวอะไรครับ
คอยเป็นโกโจซาโตรุจากจูจูสึไคเซ็นค่ะ ชอบ character โกโจค่ะแบบว่าเป็นคนที่แบบว่านิสัยแบบ energy ล้นเหมือนเราเลยแบบว่าเขาน่าจะเข้าค่ะ แล้วก็หล่อด้วย <laughs> ใช่
หล่อจริงครับ
และเสน่ห์ของการแต่งคอสเพลย์อยู่ตรงไหนครับ
ก็มันทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นค่ะว่าได้มาเจอแบบว่าคนอื่นได้แต่งเป็นแบบตัวละครที่เราชอบมาเจอตัวละครที่เราชอบในงานเขาก็แบบว่ามีการเปิดแบบหลากหลายใช่ค่ะทำให้เรามีความมั่นใจด้วยใช่ค่ะใช่
ซึ่งงานนี้ครับเราก็รู้สึกสนุกแล้วก็มีความสุขมากๆเลยครับ ซึ่งเราก็แบบตื่นตาตื่นใจกับทุกอย่างในงานมารุยะครั้งที่ 38 นี้มากเลยครับ
แล้วต้องบอกเลยนะครับว่าอันนี้เป็นประสบการณ์ใหม่ๆของเราโซล่ามากๆเลยเพราะว่าเราไม่เคยมางานแบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปโชว์บนเวทีนี้ก็ยังไงก็ขอปิดท้ายด้วยการไปดูโชว์ของพวกเราโซล่ากันเลยครับ
Let's go
และไทยนิยมในสัปดาห์นี้นะครับคงจะต้องบอกว่าเป็นไทยนิยมครั้งสุดท้ายที่เราจะได้พบกันในปีนี้นะครับเป็นการ
โอ้ฟังแล้วตกใจเลย
ส่งท้ายปีเก่าแต่เราจะเปิดศักราชใหม่มาด้วยความสดใสไฉไลยิ่งใหญ่กว่าเดิมแน่นอน
ครั้งสุดท้าย ครับผมคือวันนี้ถือว่าเป็นเทปสุดท้ายของปี
นะครับ
2566เราจะกลับมาพบกันใหม่ใน
ครับผม
ต้นปี
ครับ
2567 ในช่วงเวลาเดิม
ใช่แล้ว
16:45 น.ทางไทยทีวีสีช่อง 3 รายการไทยนิยมรายการที่เราจะนำเสนอทุกเรื่องราวทุกมิติของภูมิพลังวัฒนธรรมของคนไทยครับ
ใช่แล้วครับและในวันนี้นะครับเราสองคนก็คงต้องถือโอกาสกล่าวว่า Merry Christmas นะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับและต้องกล่าวอวยพรส่งท้ายปีเก่านะครับกราบขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสดชื่นแจ่มใสสุขภาพกายใจแข็งแรงมีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต สมหวังในสิ่งที่เฮงเฮงปังปังตลอดไปเลยคุณอาม
และไม่ว่าคุณผู้ชมจะเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยมีความราบรื่นมีความสำเร็จและมีความสุขสดใสตลอดการเดินทางในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้แล้วขอให้ต้อนรับปีใหม่ 2567 ด้วยความสุขความแจ่มใสความสำเร็จตลอดปี 2567 และตลอดไปนะครับ
ครับผม
วันนี้ผมคุณจิ๊บประสุแสงสิงแก้วและทีมงานทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ก่อนจากกัน คืนนั้นสองเรา แนบซบเนาเคล้าคลอเพราะพรอดพิรม หวานลำบำเรอเธอให้ชิดชมฉันกอดเราลงชื่นใจ ขาด ดวงใจ โอ้ชีวิตจะดำเนินได้อย่างไร โอ้ชีวิตจะดำเนินเพื่ออะไร
คุณผู้ชมครับเราเริ่มถ่ายรายการไทยนิยมและเริ่มออกอากาศมาเนี่ยนะครับเป็นระยะเวลาจะบอกว่านี่ จะเข้าปีใหม่แล้วนะครับ ไม่ทราบว่าคุณผู้ชมมีข้อสงสัยเหมือนผมข้อหนึ่งไหมว่าทำไม พิธีกรคู่ของผมคุณอาวิบูลย์เนี่ยเขาดูสดชื่นอยู่ตลอดเวลาอันเนี้ยผมพยายามถามเขาหลายครั้งแล้วนะครับว่าเขามีอะไรที่ทำให้คนซึ่งอยู่ในวัยทำงานเนี่ยสดชื่นได้ขนาดนี้ คุณอามวันนี้
คุณดูจากหนังโฆษณา
คือผมจะบอกว่าหนังโฆษณาที่คุณอาร์มเล่นแล้วก็คุณผู้ชมเห็นทั่วประเทศเนี่ยมันจริงๆมันแค่1
ครับผม
ใน 10ของคุณเท่านั้นเอง
โอ้โหขนาดนั้น
ผมเห็นผมรู้ผมทำงานกับคุณมาตลอดเนี่ยอาทิตย์ละหลายวันเนี่ย
ผมจะบอกว่า คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลชัวเนี่ยซึ่งมีคอเลสตุมแล้วนอกจากนี้เนี่ยยังมีโปรตีนมี isolate มีเบต้ากลูแคนที่ผมลองมาแล้วด้วยตัวเองและผมก็ ชื่นชมในความสามารถของคนไทย คุณดูดิ อันนี้เขาจะเขียนไว้หมดเลย มีแคลเซียมสูงไขมันต่ำ มีโปรตีนจากข้าว มีวิตามิน B12 มีโอเมก้า 369 มีโฟเลตสูง มี
อืม
FOS เวย์โปรตีนเบต้ากลูแคน แล้วผมก็รู้สึกสดชื่นจริงๆ
อืม
จริงๆการดื่มนมนึงก็ดีอยู่แล้ว
ถูก
นะครับ แต่พอนมแล้วแบบมีการเพิ่มเสริมอาหารอะไรต่างๆเข้าไปเนี่ย
ครับ
มันก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันสมบูรณ์มากขึ้น
หลายๆคนอาจจะกำลังมองหาสิ่งซึ่งจะมอบให้กันเป็นของขวัญปีใหม่คุณนำ
ผมคิดว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโคโลชัวจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นของขวัญให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราอยากจะนำไปให้หรือแม้กระทั่งรุ่นเดียวกับเรา
อืม อืม
หรือวัยรุ่นจริงๆ วันนี้ผมอยากให้คุณผู้ชมได้รู้จัก LINE แอดไทยนิยมครับที่ขึ้นอยู่หน้าจอโทรทัศน์ของท่านในขณะนี้ อยากให้ทุกคนช่วยจำเบอร์นี้สักนิดหนึ่ง 021131168 เบอร์โทรศัพท์นี้ถ้าคุณผู้ชมสนใจผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโคโลชัวที่ผมอยากจะแนะนำให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนที่ท่านรัก 1 กระป๋องแบบนี้คือ 400 กรัม
อืม
1 กล่องแบบนี้คือ 300 กรัม 1 ซองเนี่ยมี 50 กรัม
อืม
นะครับใน 1 กล่องนี้จะมีอยู่ 6 ซอง
อื
นะครับ
ม
2อย่างนี้ 1 กระป๋องและ 1 กล่องนี้ยังไม่พอแค่นั้นนะครับยังอยากจะมอบกระเป๋าอเนกประสงค์เวลาเราถือไปมอบให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ถือไปอย่างนี้ได้
อืม
ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่า 100 สิทธิ์เท่านั้นที่จะโทรเข้ามาที่หมายเลข 021131168 หรือ LINE แอดไทยนิยมที่ขึ้นอยู่หน้าจอของท่านในขณะนี้โทรมาเลยนะครับ 1 กระป๋อง 1 กล่อง 1 กระบอกน้ำนี้และกระเป๋าอเนกประสงค์นี้ราคาเต็ม 1,385 บาท 100 สิทธิ์เท่านั้นที่ผมขอมอบเป็นพิเศษในราคา 899 บาทครับคุณจิ๊บครับ
ราคาดีอย่างนี้ต้องรีบด่วนแล้วนะครับช้าหมดอดแน่ๆนะครับ
ครับผม ย้ำเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่ง 02-113-1168 หรือ LINE แอดไทยนิยม 100 สิทธิ์เท่านั้นจากราคา 1,385 บาทเหลือเพียง 899 บาท 100 สิทธิ์เท่านั้นครับคุณจิ๊บครับ
รีบด่วนครับ